ฉันคิดว่าในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่นางงามนะ เราก็อยากจะเห็นอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ ในวงการนางงามของเราอะค่ะ ก็
อืม
พร้อมที่จะสนุกแล้วล่ะค่ะ
พี่ชามรู้สึกไงบ้างกับตอนนี้คือบางคนแฟนนางงามเนาะเขาก็จะติดภาพกับความเป็น
ค่ะ
เอ็ม ยู ที ในยุคก่อนๆเขารู้สึกว่าเหมือนการที่แบบว่ามีการผลัดเปลี่ยนในตอนนี้กลัวจะแบบมันจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ได้แบบนางงามที่เป็นสาย
ค่ะ
beauty queen สายแบบว่าในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชามว่านะนางงามในทุกยุคทุกสมัยอะไม่มีใครเหมือนกันเลยแม้แต่คนเดียวนะ
อืม
คือทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับยุคนี้นะคะ ยุค New Era ใช่ไหมคะชามเชื่อว่าเราจะต้องแบบอยู่กับการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
และยิ่งทุกวันนี้มันเป็นยุคดิจิทัล เราต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทันนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยพออยู่ใน เอ็ม ที ไอ แล้วอะค่ะ ก็จะเป็น New Era ที่ชามคิดว่าทุกคนก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ adapt ตัวเองให้เข้ากับโลกในยุคนี้อะค่ะ
อืม อืมเหมือนหลายคนมองว่ามันกลัวจะขายของเยอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ชามคิดเห็นยังไงบ้าง
ชามว่าตามยุคสมัยแหละ แล้วก็แล้วแต่บริบทของว่าทาง production ทีมนั้นเขาต้องการอะไรอะค่ะ แล้วถ้าคุณต้องการสิ่งนั้น คุณต้องการมง คุณต้องการอยู่ในองค์กรเขา
อืม
คุณก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร
อ่า
แล้วก็ทำตาม เพราะว่าโจทย์เขาอะเขาไม่ได้แอบโจทย์คุณนะ
อืม
เขาบอกคุณตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณต้องการมัน
อืม
คุณก็ต้องฝึกฝนในจุดที่เขาต้องการ
อืมอย่างตัวพี่ชามเองสมมติว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องขายของหรือว่าจะต้องแบบอะไรเงี้ยตัวพี่ชามเองมองยังไงแบบว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้ไหม
ชามอะไม่ติดนะ แต่ว่าในส่วนตัวของชามเองเลยนะ ชามเป็นคนที่พูดคนเดียวไม่ค่อยเก่งไง แล้วชามอาจจะถ้าสมมติว่าชามประกวดยุคนี้ชามอาจจะต้องฝึกฝนหนักมาก
อ่า เออ
แต่ว่าในยุคของชามอะมันก็ชามก็ฝึกฝนในสิ่งที่ยุคนั้นต้องการ มันก็แล้วแต่ยุคแต่สมัยอะค่ะ
อ่า
ต้องทำการบ้านให้ดี
อืม อืมสำหรับพี่ชามพี่วาวันเนี้ยเรามองคนมงของสระบุรียังไงบ้างในใจเราที่แบบเราอยากได้
ในใจเรานะก็มองคนมงของสระบุรีก็เป็นคนที่ต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าจริงๆแล้วธีมของ
อืม
Miss Universe สระบุรีคือเขาต้องการพลังของสาวงามรุ่นใหม่
อืม
ก็ต้องมีคนที่มีวิสัยทัศน์ที่เข้ากับยุคสมัยทุกวันนี้ได้ แล้วก็เล่นโซเชียลเก่ง
อืม
แล้วก็อาจจะมีการแบบมีมีมีแนวคิดที่จะเป็นกระบอกเสียงในวิธีทางใหม่ได้บ้าง
อืมก็คือเราก็พี่ชามคือส่วนตัวอยากได้แบบนี้
ใช่ค่ะ คิดว่าเขาน่าจะมาแนวนี้ค่ะ ก็คือคนที่ครบในทุกๆด้านจะบอกว่าเก่งอย่างเดียวเลย
อ่า
แล้วก็เดินชุดว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันหมดค่ะ
อ่า อืมจะมีโอกาสได้เห็นพี่ชามบนเวที Miss Universe ในยุคเนี้ย
ค่ะ
บ่อยขึ้นมากแค่ไหนยังไง
ก็อยากที่จะเห็นนะคะ ยังไงก็ขอ feedback ดีๆด้วยนะคะ
เออ
จะได้ไปได้หลายๆจังหวัดนะคะ
เอ
ถ้า
พีดีแต่ละจังหวัดสามารถติดต่อได้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
สามารถไป
อยากไปค่ะอยากไปเที่ยวทั่วไทยเลยอะค่ะ
อ่า
เออพี่ชามไม่ทำเหรอครับสักสักจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ ปีนี้พักก่อนไหมเพราะว่าถ้าเราทำใช่ไหมเราก็จะต้องโฟกัสที่จังหวัดเดียว
อ่า
แล้วเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวไงเราก็อยากไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆให้เชียร์หลายๆคนนี้
อ่า
เชิญไปเป็นกรรมการได้
อย่างอย่างที่แบบ
เชิญไปเป็นกรรมการได้ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเป็นไงบ้างพอเราได้ทำเองแล้วมันเป็นยังไงบ้างแบบ
มันเหนื่อยไหมคะ
มันเป็นยังไงบ้างหรอเดี๋ยวก่อน
สีหน้าดูแบบ มีความสุข
มันเป็นยังไงบ้างมันก็เป็นคำตอบที่ฉันเพิ่งตอบเมื่อกี้เนี่ย ว่าโอ้ยขอไปเป็นแขกรับเชิญเขาก็สนุกดีเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าหายเหนื่อยเมื่อไหร่โอเค อนาคตไม่แน่
ถ้าคิดว่าตัวเองกลับมาประกวดอีกนี้มันจะเหนื่อยมากแค่ไหน
เหนื่อย
พี่ชาม
มันเหนื่อยในหลายแบบฉันคิดว่าทุกวันนี้นะ ไปตัวคนเดียวไม่ได้นะคุณต้องมีทีมมีทีมที่เข้าใจคุณมีทีมที่สามารถที่จะ สู้ไปกับคุณได้แล้วแบบมองตาก็รู้ใจอะค่ะมันมันยากนะมันต้องสู้เป็นทีม
ดังนั้นเราอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเราเป็นรุ่นพี่สวยๆเออ
เป็นกรรมการเป็นพิธีกรเป็นอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขดีค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณพี่ชาม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เซอร์กันนะครับ
ค่ะ
แล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน วิ่งจ้า
เอาเอาไหมจะได้เก็บเก็บแผง เพราะว่าพี่วัดน่าจะยังไม่มา พี่วันยังไม่ถึงนะทุกคนเก็บแผงได้เลย
หมายถึงว่ายังไม่ถึงใช่ไหม
เอากล้องไปตั้ง